ค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุมทุกคนค่ะ ขณะนี้นะคะ ตอนนี้ก็เอาตัวรอดผู้ใดมันแม่นบ่ ครูนูน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นหยัง เกิดหยังขึ้น
ฝนฮำค่ะ ฝนฮำ
ฝนฮำ ฝนฮำก็เลยเอาเข้ารูปนะคะ รูปใครรูปมันนะคะ เข้ารูป เข้ารูป สุขุสุคน สุหนาสุตา เออ ฝนฮำ ฝนฮำ ครับ
สวัสดี
ครับ บ่ได้เขียว บ่ได้เขียวหยือ
หยือเอ้ย
ต่อกันค่ะ สวัสดีหัวหน้าน้อยจ้า รถเมล์ EP นี้ EP นี้ EP นี้โชว์เลิศอีกแล้ว โชว์เลิศอีกแล้ว ว้าวว้าวว้าว ติดตามค่ะ อีหยังใส่อีหยังอยู่เทิงหัว
บ่คือกันบ่
บ่
หน้ากลมๆ คือกันเลย
กลมๆ คือกันอยู่
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนทางช่องน้องรถเมล์นะคะ
ไล่บ่
แม่น กำลังไล่ เพิ่งไล่เมื่อกี้เลย
แม่นบ่ ค่ะ พี่น้องค่ะ บรรยากาศทั่วไปนะคะ โอ้โห กองกันเอเล่เอเล่เอเล่เลยค่ะ
เห็ดหลายชนิดไหม เห็ดหลายชนิดปนกัน เพราะว่าเห็ดเผิ่ง เห็ดเคียง เห็ด
เพราะว่าเห็ดรวมอยากจะเก็บได้มันอันตราย กินแล้วพี่น้องเต็มเฮียนเลย เบียร์ เบียร์ เปียง เปียง
ไป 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 มันเปียก เปียก เสียงเอวหวาน เอา ได้ไป
เอากัน เอากัน เราไปเลย อะไร อะไร ทำไมมีแชทสีชมพูด้วย เอาเหรอ โอ้ย อุตส่าห์จะแกล้ง แกล้งไม่ได้เลยนะนี่ สวัสดีเงาะป่าจ้า เงาะป่าบาใบ
อันนี้ไอ้ดาวบ่แม่นเงาะ
<laughs> ดาว ดาวบ่มีเงินจ่าย
ดาวบ่มีบ่
เออ
ไอ้ดาว เอา จ้า ไอ้ดาว
เอา คือว่าได้เป็นเงาะเป็นแงะอีหยัง
แม่นบ่ล่ะพี่น้อง
เออ คือบ่ล่ะ
3 โล 3 โล 100 บ่
เงาะ 3 โล 100 คือบ่ล่ะ คือบ่ล่ะ เอาไหมบัดนี้นะ เงาะป่าบ้าใบ
เอ้ย อันนี้เงาะ 3 โล 100
3 โล 100 อ่ะ
เออ
บ่เอา บ่เอา 3 โล 100 บ่เอา เฒ่าโพด
เงาะขาด
เฒ่าโพด เฒ่าโพด เฒ่าโพด
สวัสดีครับ สวัสดี
ร้องเพลงหยังเนี่ย
ครับผม บ่ได้ร้องครับ บ่ได้
เอา ลองเพลงหยังก็เราบอกไปแล้วลองมักผัวเขามักเมียเขาหยังก็ว่าไป ก็ลองให้ฟังเอาตาคือเป็นตาแมว
อ้าวก็บ่ได้ร้องนะพี่
คือเป็นตาแมว
ก็บ่ได้ร้องแม่แม่ว่าจั่งใดครับ
บ่
แม่นครับบ่ได้ร้องนะครับแต่ว่าขึ้นฉากอยู่นะครับผมฉากที่3นะครับผมแล้วก็
มัน
ขึ้นเต้ยลา
หลายคนลูกมันหลายคน
ครับเปิดเต้ยลาไปซ้อมอยู่นะครับจั่งใดก็ฝากติดตามนำนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องแม่ขนส่งเพชรลำเพลินด้วยนะขนส่งน้อยเพชรลำเพลินด้วยนะครับ
ซ้อมเอา <laughs> เอาให้ถึกเอาให้ถึก
แม่นบ่แม่ถูกบ่
ถึกแล้ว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 
โอเคครับฝากแม่ฝากช่องแม่ขนส่งด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
นางเอกใหม่ค่ะคนนี้นางเอกใหม่น้องอะไรนะ
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยนิดหน่อย
<laughs> อ่ะล่ำสู่แม่ฟังแน่ลูก ล่ำสู่แม่ฟังแน่
อัน นางเอกเสียงไหลค่ะไม่ต้องให้ลำก็ได้
<laughs> เออ
นี่สัมภาษณ์นางเอกตัวจริง
เขาก็ มีวาดเป็นนางเอกจริงๆนะแต่ว่าเขารำไม่ได้เฉยๆเนาะ
นางเอกเสียงไหลไง
มาส่งเขาก็คือนางเอกได้แหละเนาะเออไม่น่าล่ะเขามาอยู่กับน้อง
เอ้าเป็นผู้จัดการน้องไฮไง
อ๋อมาอยู่กับน้องไฮบ่อยๆก็เลยเป็นเหมือนนางเอกเออน้องไฮกับค่ายตะขาบใส่เพิ่นในลูกเอาน้อยนึงก็ได้
ไม่เขาให้เป็นผู้จัดการไงก็เลยแบบ
เป็นผู้จัดการเป็นผู้จัดการพะนะ ผู้จัดการนางเอกก็ดีเด้อ
นั่งต้องนี่เอาเป็นผู้จัดการไง
โอ้ มาหยือแท้ <laughs> มาหยือดีแท้
สวัสดีค่ะน้องอ่อนค่ะน้องอ่อนเจษฎาพรค่ะ
อย่าน้องอย่าว่าน้อง อย่าว่าน้องเป็นแม่หมู่
เอา นักร้อง ซอง สาวเพียน
เป็นแม่แล้ว
น้องแหม่
น้องหยัง อยู่นี่มีแต่เฮากับโตได้เฒ่ากว่าหมู่กับอันตุ้ม
อย่าว่าเถ่านะมันย้ำใจว่ะ
มีเฮามีโตมีตุ้มเท่านั้นเด้
อีตุ่มอีตุ่มเถ่ากะเฮา
ตุ้มเฒ่ากว่าเฮาปีนึง
ตุ่มเถ่าตุ่มมานี่ <laughs> ตุ่มมานี่อีตุ่มเถ่ากะเฮา
เฒ่ากว่าเฮาปีเดียว
บ่2 ปี
เฒ่ากว่าเฮาปีเดียว เฒ่ากว่าโต2 ปี
เออใช่โอ๊ยฉันอ่อนกว่าหมู่
บ่เฒ่ายังไหนตาทำว่าแม่นสิเข้าไปอยู่ในโกนตาได้แล้ว เออ ใครเขาอยากแสดงบทกับเธอยังไปสอนเขาคืออยากเป็นนี่ล่ะ
โอ้ย
มันอ๋อมันรั่วมันรั่ว
มันรั่ว
นี่แหละครับบรรยากาศทั่วไปครับพี่น้องค่ะบรรยากาศทั่วไป สวัสดี สวัสดีน้องโก
สวัสดีคร้ับสวัสดี FC แฟนคลับแฟนเพลงของพี่ขนส่งก็แล้วกันครับผม
พงษ์พิพัฒน์ค่ะ ค่ะพี่น้องครับฝากติดตามช่องน้องโก้น้ำในเด้อพี่น้องเฮา
ฝากเด้อครับผม
YouTube น้องโก้พงษ์พิพัฒน์ค่ะ
เพชรลำเพลินครับ
ตอนนี้ก็ค่ะก็มีซิงเกิลใหม่มาอยู่แต่ว่า
ครับ
ยังไม่สามารถที่จะ เฮ็ดซิงเกิลได้เพราะว่าเนื่องด้วยทุนทรัพย์ยังบ่มี
ได้ครับ ครับผมค่อยเป็นค่อยไปครับ
เออ แมนค่ะพี่น้องค่ะ
ยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมซอยเป็นกำลังแรงใจให้ผมอีกกำลังหนึ่งก็แล้วกัน
เอา อันนี้ก็ฝากอีกคือเก่าล่ะร้องฝากคือเก่าล่ะ ลองท่อนฝากคือเก่าล่ะ
ถามใจให้แน่ยังฮักยังแค่อายอยู่บ่น้อ ยังเป็นอายคือเก่าบ่คนที่เจ้ารอเดินร่วมทางฝัน หรือว่าเป็นเขา คนนั่งเฝ้าเจ้าอยู่ทางใจ สถานะอายเป็นจังได อัปเดตให้ไหม ได้บ่น้อ ลา น้ำจิ้มน้ำจิ้มครับผม
เพลงหยังก่อนเหรอ
ฮักเข้าคือเก่าบ่ครับผม
ฮักเฮาคือเก่าบ่
ครับผม จากปลายปากกาอาจารย์
ฮัก ฮักคือเก่า
พลมนชัยครับ
ฮักคือเก่าฮักหลายกว่าเก่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ
แกงกันดีดีคักแกงกันดีคัก สาวนุ่นสาวนุ่น
อะไรเหรอคะ
อันซิงเกิลใหม่น่ะซื้อว่าหยังออกของน้องนุ่นน่ะ
หอบเราขอหลังห่านค่ะ
<laughs> มันร้องว่าไงก่อนลูก
เอาน้องคำลาหอบอันหอบฟันทาง
โอ้ยกดแม่ง
ฝนมันจะตก
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกสาวค่ะนางเอกหน่อยขอยมาแล้วพี่น้องค่ะน้องเชอรี่ภัทรธิดานะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็มีซิงเกิลใหม่เหมือนกันนะคะฝากพี่น้องติดตามน้ำนะคะ
จ้า
ชื่อเพลงชื่อว่า
กล้าแน่อ้ายอยากได้แฟนจ้ะ
โอ้ยกันนะอยากได้แฟนเอา spoil หน่อยๆ
คันแม่นอ้ายฮักแท้ก็ให้แท้นะเด้อ อย่ามาเศร้าให้เกิดแล้วก็เงียบหายไป
ปาดมามวนแท้ นิลานิลานิลาเพลงสีดังเพลงสีดัง เอา แตกไปเลยเนาะเอาทะลุเป้าไปเลยลูกสาวน้องเชอรี่ภัทรธิดานะครับพี่น้องครับฝากติดตามเพลงน้องเชอรี่นำตอนนี้ซ้อมจนเหย้าแล้วว่าสั่นพี่น้องเฮาเหย้าซ้ำไหนอ่ะ
จ้ะ บ่แม่นซ้อมจนเหงาเด้อแม่ท่าซ้อมจน
โอ้ถ้าซ้อมจนเหย้าแล้วโอ้ถ้าซ้อมเฮานี่บ่ถ้าซ้อมจนเหย้าแล้ว
ซ้อมจนเหงาแล้ว
ฝนตกพร้อมกันเลยเอามากองกันเอเล่อยู่พี่น้องพวกเนี้ยพูดนะ ห้ามพูดกองกันเอเล่อยู่เพราะว่าฝนตกนะคะลูกสาวมาตั้งแต่หอดแต่จักโมง
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะแม่
ตอนนี้มันจะ3 ทุ่มแล้วค่ะ
หนูมาตั้งแต่ทุ่มเกือบ2 ทุ่ม
ทุ่มเกือบ2 ทุ่มนะคะตอนนี้3 ทุ่มแล้ว
ทุ่มหนึ่งอ๋อหนูมาทุ่มหนึ่งเพราะว่าแม่หลอนนัดทุ่มหนึ่ง
พี่น้อง ใช่ไหม
ใช่มาถึงที่นี่น่าจะทุ่มเศษ
โอเค โอเคขอบคุณลูกสาวค่ะลูกสาวไปพักได้ค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องนางเอกน้อยขอยไปแล้วเอ้าไปแล้ว อุ้ยพูนาพูนาพูนาโอ้ยเนาะ <laughs> เอาบรรยากาศทั่วไปครับพี่น้องครับบรรยากาศต่างๆเนาะพี่น้องนะอยู่ใน หาของเฮานะคะเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ส่งไว้สนิทก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า